วัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับโหมดใหม่นะครับ Hold the Door นะครับ เป็นโหมด Tower Defense นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่มาแล้วเฮ้ยภาพโหลดสวยมากเลยครับทุกคน คือพอดีว่าวันนี้เนี่ยมันเพิ่งมีอัปเดตภาษาอังกฤษมานะครับ ผมก็เลยรีบมาทำเลยนะครับทุกคน โอเค อันนี้เป็นตาแรกของผมเลยนะครับ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะต้องเล่นยังไงบ้างนะครับทุกคน ใช้ Recruit เพื่อที่จะอะไรเนี่ย summon unit ป้องกันมา อ่าโอเคระวังนี่ไปปึ๊บ บอกว่าให้เปิด main quest main quest อยู่ไหนอ่ะ อันนี้เหรอไหนลองกดดูสิ อ๋อ แล้วมันก็จะมีบอสออกมาใช่ไหม แล้วก็มันบอกให้ทำอะไรเนี่ย เลือกประตูนะครับ เพื่อที่จะเปิด Soul Collection นะครับ เพื่อฮิวประตูเหรอ อันนี้เหรอ แล้วก็ Research Technology อ๋อทำให้เราเรียนรู้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ก็คือนี่ไง อันนี้เป็น kill bonus นะฮะ โอเค เราเอา kill bonus มาแล้วกัน โอเค ก็เราวางเพิ่มได้ไหมเราวางตรงนี้เพิ่มฮะ เราวางได้กี่ป้อมเลยตรงเนี้ย อ่าเราวางชิดตรงนี้แล้วกันนะ ได้ตัวอะไรมาเนี่ย Frost Remain ทำอะไรได้ ใช้ สามสิบ mana เพื่อที่จะร่าย Rage Fire อ๋อ stun ฮะ อันนี้คือทำอะไรได้ อ๋อ เลือกเป้าหมายได้ฮะ ส่วนอันนี้ทำอะไรได้ Flashing อ๋อ Blink ฮะ อันนี้เป็น skill Blink มันมีทรัพยากรอะไรบ้างเนี่ย เรามีเงินนะ มี อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม้ แล้วก็จำนวนที่เราวางได้ population เหรอ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว เราสามารถบังคับป้อมได้ด้วยเหรอทุกคน <laughs> เฮ้ย เราบังคับป้อมได้ด้วยเหรอ What โอเค อันนี้ challenge มันเต็มแล้วใช่ไหม เราก็กดไปฮะ อ๋อ มันจะมีบอสออกมาอย่างนี้ฮะ นี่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  เรียบร้อย อ๋อ แล้วเราเก็บอันนี้ไปฮะ นี่คืออะไรเนี่ย common treasure สมบัติระดับทั่วไปเหรอ Greedy Go คือทำอะไรได้เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เอา เอามาแล้วกันนะ น่าจะได้เงินเพิ่มฮะ อันนี้มันสอนนะครับว่าตัวที่เราได้มาเนี่ย แบบเป็นสายที่เราไม่ชอบนะ เราก็กดนะฮะ กดเปลี่ยนใช่ไหม นี่ฮะ อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย Destroyer โอ้ย อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราโฟกัสตัวนี้ก่อนได้ไหม โอเค โอเค ใช้ skill ไปฮะ ป้อมเราจะแตกแล้ว ทำไงอะ ระวังป้อมเพิ่มไม่ได้ด้วยครับทุกคน ตาย <laughs> โอ้ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันจบแล้วเล่นยังไงต่อ อ๋อ พอเราแพ้ปุ๊บเราก็จะกลับมาที่ฐานเราฮะ เราเป็นตัวอะไรเนี่ยกระรอก อุ้ยน่ารักมากเลยครับทุกคน ดูดิ เป็น Hoodwink ใช่ไหมเรากด I ได้ไหม กด I ได้ด้วยครับทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเริ่มด่านครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย Illustrate อ๋อ นี่เป็นบอกว่ามีตัวอะไรบ้างใช่ไหมเนี่ย ที เอส อาร์ มี Fat Cat ครับ แมวอ้วนนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Necromancy มี Dragon โอ้ยตัวมันน่ารักมากเลยครับทุกคน เขาทำการ์ดออกมาน่ารักนะ คือมันเป็น Career ในโดตาก็จริงแหละ แต่ว่าเออเขาทำมาให้มันดูน่ารักขึ้นเยอะเลยฮะ เอองั้นเราลองไปทำตาม quest มันก่อนแล้วกันนะ เนี่ย กดเลือก difficulty ฮะ แล้วก็ primary are you sure yes อ่า แล้วมันก็จะเริ่มด่านใหม่ใช่ไหม โอเค อ่า มันก็สอนเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ เราลืมทำ quest ป่ะเมื่อกี้ใช่ไหม เราลืมทำ quest แน่เลยครับ เราเลยไม่ได้นี่นะ ไม่ได้ของดีครับ อ่า soul collection นะเก็บมา โอเค อ๋อ เราต้องทำ quest เรื่อยๆครับ เราถึงจะวางตัวได้ครับ อ่า นี่ไง อันนี้คืออะไรเนี่ย กิ่งไม้ อ๋อ กิ่งไม้คืออันนี้ใช่ไหมคือเป็นทรัพยากรที่เราได้นะครับอ่าแล้วก็เราก็ต้องทำ quest ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวเราเสกมาอีกตัวหนึ่งก่อนได้ไหมเสก เสกมาฮะ เห็นได้ตัวอะไรมาเนี่ย โอเมดอ่า เราเอา quest สามมา ไหวไหม บวกร้อยโก อ๋อ มันนี่ไง มันบวก population ครับ ก็คือทำให้เราสามารถวางป้อมได้มากขึ้นนะ ประมาณนี้ฮะ เราต้องทำ quest ไปเรื่อยครับทุกคน เออ นี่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 เราก็จะได้เงินมาใช่ไหม สุ่มฮะ เราได้มาเท่าไหร่ยี่สิบสามบาท <laughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เราก็ทำ quest ไปเรื่อยนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Challenge Cloud Lord เอาไหวไหม ลองดูได้ไหมฮะ อุ้ย เลือดสี่ร้อยไหวไหมเนี่ย เอ่อ ระวังป้อมเพิ่มอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ โฟกัส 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 โฟกัสตัวนี้ก่อน โฟกัสตัวนี้ก่อน เพื่อน เออ ตี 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 โอเค ไหวฮะ อ๋อ แล้วมันก็จะมี challenge มาใหม่ให้ใช่ไหม เป็น go challenge อย่างนี้ โอเค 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 เราต้องทำอันนี้ก่อนฮะ บวก population นะ โอเค โอเค population เราเป็นสิบแปดแล้วฮะตอนนี้ ป้อมหนึ่งมันใช้เท่าไหร่อ่ะ ป้อมหนึ่งมันใช้ห้านะครับ ใช้ห้า population เลยนะ โอเค เราก็วางไปตรงนี้ฮะ เป็นตัวอะไรเนี่ย โอเมดอีกแล้ว อ๋อ นี่คือเราใช้เงินอัพได้เลยใช่ไหมฮะ โอเค โอเค อ๋อ พออัพเสร็จปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนทั้งหมด อ่า โอเค โอเคฮะ ถ้างั้นเราก็ทำ quest ไปก่อนนะ โอเค เริ่ม เริ่มจะเข้าใจแล้วฮะตอนนี้ ก็คือให้เราทำ quest ตรงนี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วพอ quest มันหมดเนี่ย มันก็จะนี่นะ มันก็จะเปลี่ยนหน้าใหม่ให้นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย Clan Promotion แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ๋อ คือต้องใช้เลเวลใช่ไหม พอเลเวลถึงระดับหนึ่งแล้ว เราก็ถึงจะสามารถอัปเกรดได้ใช่ไหมฮะ น่าจะประมาณนี้นะ เรียบร้อย เอา damage ไป เอ่อ all arm basic attack โอเค เอา basic attack เพิ่มครับ เรียบร้อยฮะ ผมว่าเราขยับมอนมาตรงนี้หน่อยดีกว่าครับทุกคน เออ แล้วก็ตรงนี้ดีกว่าฮะ มันจะได้ตี เราจะได้โฟกัสได้ครับ เสก quest ออกมาครับ เป็นอะไรเนี่ย มังกร <laughs> มังกรอะไรก็ไม่รู้ฮะ เรียบร้อย เราได้ยี่สิบแล้วฮะ population เราเป็นยี่สิบแล้วครับ แล้วเราก็ เอ่อ recruit มาเพิ่มฮะ โอเค ได้ตัวอะไรมาเนี่ย Demon Bow อะไรไม่รู้นะฮะ เฮ้ย ตัวนี้มันบอกว่า clan promotion ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เราลองโปรโมชั่นดูไหม ใช้เท่าไหร่เนี่ย อ่า ลองกดดูฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ยังไม่ได้เหรอ อ๋อ มันบอกว่า population ยังไม่พอฮะ แสดงว่าเราต้องมี population อีกเหรอ โอเค เราลองเสกบอลมาเพิ่มครับ ทางนั้นนะทำไมป้อมเรามันดูกากจังเลยวะทุกคน ไม่เก่งเลยอะ หรือว่าจริงๆเราต้องอัปเกรดป้อมก่อนเหรอ แล้วค่อยวางหลายๆป้อมนี้ใช่ไหม โอเคเฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ว่ามาเป็น stage เงินเหรออ๋อ เป็น stage เงินนะ มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลาง น่าจะยิ่งทำ damage เยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะอะไรประมาณนี้ป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะฮะตอนนี้เราลองอัปเกรดได้ยัง เรา Promotion ได้ไหม โอ้ยนี่ไง Promotion แล้วใช่ป่ะ อ่ากลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้นะฮะ เป็น Evil Blade นะ tier A อ๋อ มันมีบอก tier ตรงนี้ครับทุกคน มันมีบอก tier ฮะว่าอันนี้เป็น tier B อันนี้เป็น tier A นะฮะ โอเค งั้นเราก็อัปเกรดตัวนี้ก่อนเลย เป็น tier A อีกตัวหนึ่งใช่ไหม โอเค เป็น tier A สองตัวแล้วฮะ ประมาณนี้มันจะได้เก่งขึ้นไง อ่า โอเค เริ่มเริ่มจะ get แล้วฮะ เริ่มจะ get แล้วฮะ อ่า เราเสก main quest มาเพิ่มฮะ อ่า เสกบอสมาด้วย แล้วเราก็อัปเกรดอันนี้ฮะ โอเค Learn skill คืออะไร มันบอกให้ learn skill learn skill ยังไงอ่ะ อ๋อ ให้กดมันจะ random ได้มา skill หนึ่งเงี้ยเหรอ อ่า โอเค โอเค นี่ไงมันมี synergy บอกอยู่ฮะ มันมี synergy ของ mage อยู่นะ อ่า เดี๋ยวผมต้องลองไปอ่านให้เข้าใจมากกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องแอบไปฝึกเล่นนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยทุกคนเฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย Premium Treasure ครับ เป็น treasure สีแดงเลยเหรอ เอ่อ Magic Attack Increase ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ โอเค โอเค เอานี้ฮะ ทำให้เวทแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เยี่ยมไปเลย อ่า เราอัพ population มาอีกได้ไหม เท่าไหร่อ่ะ ให้หกร้อยฮะ เดี๋ยวผมว่าเราอัพ population มาเยอะดีกว่าฮะ นี่คือ wave ที่เท่าไหร่ wave ที่สิบสองฮะ มีตัวอะไรไม่รู้ใหญ่ๆมาเต็มเลยฮะ โอเค โอ้โห น่าจะไหวอยู่ครับทุกคน อ่า งั้นเราอัพ population มาอีกใช่ไหมอ่า population นะ เออตังค์หมดแล้ว You can send a class to your home. มีเหมืองให้โจมตีด้วยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคืออะไรนะ ตีเหมืองแล้วยังไงต่อ อ่าเราเราไปลุมตีได้ไหมไปลุมตีนะฮะ มันจะได้แตกไวๆฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ต้องมากันก่อนต้องมากันก่อนเพื่อน <laughs> ผมอยากได้สาย mage ให้หมดเลยทุกคน เออผมว่าผมเปลี่ยนตัวนี้ก่อนดีกว่าฮะ เปลี่ยน change change ได้ไหม change อันนี้เป็นสายอะไรเนี่ย สายตีไม่เอาอะ อยากได้สายเวทฮะ โอ้ยเป็นสายธนูอีกแล้ว สายเวทสิ โอ้ยเป็นสายตีฮะ เฮ้ยนี่ไงเป็นสายเวทแล้ว เออแล้วก็เหลือตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ยังไม่เป็นสายเวทครับ สายตีแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะอ่าโอเคโอเค เราเป็นสายเวทหมดแล้ว แล้วก็เลื่อน skill นี้ไปฮะ เนี่ยเราเรากด heal ป้อมได้ไหมฮะ heal ป้อมไปโอเค อันนี้คืออะไร Soul Collection Level สอง ผมว่าเราต้อง recruit ตัวมาเพิ่มนะทุกคน อ่า recruit มาเพิ่มฮะ อาจจะไม่พอครับ After each wave spawn all class deal more damage อ๋อทำให้เริ่ม wave มาเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วิฮะ โอเค เอามา Meteor ไปอุ้ยอุ้ย Meteor แรงมากครับทุกคน แต่ว่ามันตีป้อมเราได้เรื่อยๆเลยอ่ะ เหมือนจะไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้ ตูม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 ไปตูมไปตูมไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ยังไหวอยู่ฮะยังไหวอยู่ โอเค เราเราอัปเกรดอะไรได้มั่งเนี่ยตอนเนี้ย ป้อมจะแตกแล้ว ไม่ โอ้เรียบร้อยอย่างเงี้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้ไม่ไหวฮะ ตอนนี้เราฆ่าไปได้กี่ตัวเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ดตัวนะ อ่าเราก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ โอเค เออผมว่าเดี๋ยวลองอีกสักตานึงดีกว่านะครับ ผมว่าตอนนี้เนี่ยผมน่าจะค่อนข้างจะเข้าใจแล้วนะ โอเค เราก็ไปเลือก เดี๋ยวเราเดินไปที่อื่นได้บ้างไหม เดี๋ยวลองเราลองสำรวจดูหน่อยดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ มันทำแมพน่ารักมากครับทุกคนดูดิ อุ้ย เรา <laughs> เราเดินลงมาอย่างนี้ได้เลยเหรอ เดินเดินเล่นได้เลยฮะ อืม เดินขึ้นมานี่ได้ไหมไม่ได้ เราเดินไม่ได้ทั่วแมพเลยครับทุกคน ดูดิ เนี่ย แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ฮะ โหเราเดินเราเดินกลับไกลมากไม่มี warp เหรอ <laughs> เหมือนเกมใหม่เลยครับทุกคนไม่เหมือนโดต้านะที่ผมเล่นอยู่เนี่ย เหมือนผมเล่นเกมใหม่ไปเลยครับเดี๋ยวเราก็กลับมาที่เดิมนะเดี๋ยวเราลองคุยอันนี้หน่อยได้ไหมอันนี้คืออะไรเราลองดูฮะ อันนี้เป็นตัว Temple เอ่ออันนี้คืออะไรเนี่ย สุ่มตัวละครเหรอ อันนี้ยังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคืออะไร Beginner Instructor อ๋อนี่ยังไม่เปิดครับ มันบอกว่า is not open yet อันนี้สุ่มตัวฮะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เลยเลยใช่ไหมเนี่ยมันน่าจะมีโค้ดนะครับ ถ้าเกิดใครรู้โค้ดเนี่ยก็บอกผมหน่อยนะ <laughs> ผมจะได้เอาไปใส่ครับ บอกใน Discord ผมก็ได้นะ มานี้ฮะ ผมจะได้เอามาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ อ๋อ นี่เป็น Daily Login ฮะ Daily Task อ๋ออันนี้เป็นภาษาจีนอยู่นะ ยังมีภาษาจีนผสมอยู่นะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็เริ่มรู้เรื่องนะฮะ โอเคครับ งั้นเราไปลองอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะ อ่า primary หนึ่งโอ้โห primary หนึ่งผมยังเล่นไม่ผ่านเลยนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ wave นะทุกคน เดี๋ยวลองใหม่ครับ มา ตอนนี้เนี่ยผมว่าผมเริ่มเข้าใจแล้ว อ่า เรา recruit ไปก่อนเลย อ่า recruit ตรงนี้แล้วกันฮะ โอเค main quest เราก็เสก quest มาเลยฮะ นี่มันก็จะมีตัวออกมานะ อ๋อ ถ้าเกิดเราปล่อยมันหลุดไปเนี่ย เราก็จะไม่ผ่านใช่ไหม อ่าอันนี้มันบอกว่า heal ประตูอ่ะโอเค แล้วก็ reset technology เราเอา population มาก่อนดีกว่าฮะ population ได้ดีฮะอ่าแล้วเราก็ทำ quest ไปเรื่อยใช่ไหม เราก็ต้องเสกมาเพิ่มครับ เดี๋ยว quest ไม่ผ่านนะ คือตอนนี้ผมเริ่มจะเข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไงนะ ก็คือมันจะมีสายบอกนะว่าตัวนี้เป็นสายอะไรเนี่ยเป็นรูปธนูใช่ไหม แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นรูป beast นะครับ ก็คือเป็นรูปสัตว์ป่าอะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้าเกิดเป็นสายเดียวกันเนี่ยมันก็จะมี synergy นะครับ เออว่ากี่ตัวกี่ตัวถึงจะได้อะไรบ้าง เนี่ยอันนี้มันมีถึงสิบสี่ตัวนะทุกคน สิบสี่หรือเก้าก็ไม่แน่ใจนะฮะ เออ เยอะมากเลยครับ ตอนนี้เราวางในอีกตัวหนึ่งเราก็วางไปเลยฮะ เออวางไปก่อนเลย โอเค คือมัน combo กับสายอื่นนะทุกคน เราจะเล่นเป็นสายเดียวไม่ได้นะ เนี่ยมันบอกว่า สมมติเราเล่นเป็นธนูใช่ไหม มันก็จะบอกว่าทำให้ mage พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นสายเวทมันก็จะบอกว่าทำให้ beast พลังโจมตีมากขึ้นเนี่ย มันก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องเล่นยังไงนะทุกคน เออ ไม่แน่ใจว่า combo synergy ยังไงนะครับ ผมว่ารอ wave หมดก่อนดีกว่าครับ แล้วเราค่อยทำ quest นะ เออเนี่ยทำ quest ไปอย่างงี้ฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันสู้ไม่ทันครับ มันต้องตีหลายตัวเกินนะ ก็ตอนนี้เราน่าจะยังทำ quest ไม่ได้ฮะ เราก็ทำอันนี้เลยฮะ Treasure Challenge มันก็จะมีตัวนี้ออกมานะ Treasure Lord มานะฮะ เราอัพอะไรได้อีก เอช พี Tech เหรอ เอา Increase เอ็กซ์ พี ดีกว่าฮะ แล้วก็ Economic Growth ฮะ เราต้องการเงินเยอะๆฮะ อัพมาให้หมดเลยแล้วกันนะทางนั้นนะ เอานี้ดีกว่า มันบอกว่าบวก หกร้อย Wood after แปดร้อย second อ่ะ สิบนาที โอ้โห นานมากเลยนะ บอกให้ Gather Soul ครับ อ่ะ Gather Soul ไป เดี๋ยวเราฆ่า Cloud Lord ได้แล้วเราจะลองทำเอ่อ main quest ดูฮะ โอเค Cloud Lord ยังสบายๆอยู่นะ แล้วมันก็จะได้เงินออกมา สามร้อย ใช่ไหม เนี่ย สามร้อยถึงหกร้อยฮะ อ๋อ เราได้มาหก เนี่ย ห้าร้อยสี่สิบสี่ฮะ ประมาณนี้ All Arm Attack Increase บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ของดีแน่นอนนะ เข้าใจไม่ยากครับ โอเค แล้วเราพอมอนหมดแล้วเราก็เสก main quest มา ประมาณนี้นะ เฮ้ย ตัวนี้ Promotion ได้แล้วใช่ไหมอ่า โปรโมทไปแล้วฮะ อันนี้คือเราโปรโมทไปยัง โอเค เรียบร้อยฮะ ได้อะไรมาเนี่ย ธนู นักธนูฮะ แล้วก็เรียน skill ไป อันนี้คือ skill อะไรเนี่ย อืม เพิ่ม damage มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องไปนั่งอ่านอีกทีฮะ แล้วก็ตัวไหน Promotion ได้อีก อ่า ตัวนี้ Promotion ได้ ใช้ตังค์เท่าไหร่ ใช้ตังค์สามร้อยอ่ะ ใช้ไปเลย เรียบร้อยฮะ เติม skill ไป เออผมไม่ไม่ชอบหน้าตา skill นี้เลย เฮ้ย อันนี้เป็น เจ เอ อ่ะ อันนี้เป็น เจ ดี อ๋อ มีบอก tier ด้วยฮะ command tier โอ้ย นี่เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เยี่ยมไปเลย เราเสก Cloud Lord มาเรื่อยได้ไหม Cloud Lord มันได้เงินเยอะดีนะฮะ Main quest เราไหวยัง มันจะไหวแล้วมั้ง โอเค main quest ไหวนะฮะ เยี่ยม อ๋อ ทุกคน อันเนี้ยคือเรากดปุ๊บอะมันจะสุ่มว่าเราจะอัปเกรดได้หรือเปล่าฮะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่ากดปุ๊บอัปเกรดได้เลย มันต้องสุ่มฮะ เนี่ย พอเราสุ่มเนี่ยเห็นไหมมันบอกว่าอัพ fail ครับ มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณนี้ฮะ อ๋อ <laughs> ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับทุกคนว่าทำไมมัน เออ มันงงๆนะ จริงๆมันคือสุ่มนะครับ ถ้าเกิดเป็นติ๊กถูกนี่ถือว่าเราได้ฮะ ประมาณนี้ โอเค โอเค เข้าใจนะ <laughs> คลิปนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าอันนี้เป็นตาแรกของผมจริงๆนะครับ ทุกคน เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวผมว่าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเข้าใจมากกว่านี้นะครับ โอเค เราก็เสก main quest มาแล้วฮะ ตัวอะไรเนี่ยมังกร เรียบร้อย ชนะ อ่า เราก็ recruit มาเพิ่มครับ recruit คนมาเพิ่ม Destroyer อ่า อัพ Final Damage อ่า นี่คือเราอัพติดแล้วฮะ ถ้ากดติดเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวครับ แล้วถ้าเกิดเต็มห้าเนี่ยมันก็จะได้นี่ใช่ไหม ได้หน้าต่อไปใช่ไหม เฮ้ย skill อะไรเนี่ย Premium Treasure มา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  เอ่อ Attack Speed Population บวกหนึ่ง โกสองพัน เฮ้ย โกสองพันหรือว่า Population ผมว่าโกสองพันมาดีกว่าทุกคน เออแล้วเราก็อัพ Penetrate อ่า โอเค แล้วก็ เอ่อ ทำอะไรดี มี population ไหมอ่า population มาฮะ อุ้ย อันนี้อัพ อ๋อ ถ้าเกิดอันนี้คืออัพติดเลยใช่ไหม ถ้าเป็นอันนี้คือติดเลยครับ แล้วก็อัพอันนี้ไปครับ Promotion โอเค ได้ตัวอะไรมาเนี่ย อ่า ได้ตัวเดิมใช่ไหม เหมือนจะได้ตัวเดิมฮะ skill มา สุ่ม skill ฮะ เราอยากได้ tier ที่มันดีฮะ เออ นี่ไง นี่ไง Tempest อันนี้เป็น tier A ครับ อ๋อ ใบศัตรูแล้วก็ทำ damage เวทครับ อืม โอเค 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 เยี่ยมอยู่ อ่า ตัวนี้โปรโมทได้แล้วก็โปรโมทไปฮะ อ๋อ ถ้าเป็นเลเวลสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะฮะ ต่อถุงนะ เออ ตอนนี้ถุงละสิบบาทแล้วนะครับ อ่า population อีก โอเค <laughs> full level แล้วตอนนี้ เฮ้ย เราไม่ได้ทำ main quest ฮะ เสก main quest มาทำบ้างดีกว่าฮะ อันนี้ main quest ได้อะไร population ครับ experience dan บวกสอง experience dan บวกสองคืออะไรอะ <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เออ ตี ตี quest ก่อน ตี quest ก่อน ตี quest ก่อนเพื่อน เออ เออ ทำ quest ไปก่อน โอเค population เราได้แล้วฮะ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะโปรโมทก่อนแล้วกันนะ แล้วเราค่อยนี่ฮะ ทำให้ตัวมันเก่งก่อนดีกว่า ผมว่านะ เนี่ย ตัวนี้โปรโมทได้แล้วฮะ เราก็โปรโมทไปเลยฮะ เป็น tier S ใช่ไหม โอเค นี่ไง เป็น tier S เป็นตัวอะไรเนี่ย Ice Devil เหรอ เป็นตัวแมวนะฮะ ตัว ตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอเค ตัวนี้ก็อัพ เอ่อ ตัวนี้ก็โปรโมทได้แล้ว แล้วก็โปรโมทไปเลยฮะ ต้องรอเวลาสักนิดนึงมั้ง โอ้ยเราจะแพ้อีกแล้วเหรอทุกคน เออเรากดฮิวป้อมไปได้ไหมฮิวป้อมไหมฮะ ทำไมตัวนี้มันไม่โปรโมทสักทีอ่ะ มันใช้เงินไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ยเงินเราไม่ค่อยพอเลยครับทุกคน ไม่ไม่ไม่จะตายอีกแล้ว โอ้โหอันนี้ไหวไหมเนี่ย เรียบร้อยครับไม่ไหว <laughs> มาถึงแค่สิบสี่ wave สิบห้า wave ไปนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะไปฝึกก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ต้องไปฝึกอีกสักพักเลยครับ